สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาน้องหนูไปทำอะไรกัน ไปดูกันได้เลยครับ อ่า มาดูที่มาไปไหนกันครับ ที่นี่ก็คือ Baby Swimming นะครับ คือร้านอาหารใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ เป็นโรงเรียนสอนว่ายน้ำเด็กนะครับ อ่า ไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นทำยังไงนะครับ ขั้นแรกก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงนี้ก่อนครับ ผ้าอ้อมที่ใช้จะไม่เหมือนผ้าอ้อมทั่วไปจะเป็นผ้าอ้อมที่สำหรับลงสระน้ำโดยเฉพาะ หนูแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แม่จับตัวหมุนไปหมุนมาหน่อยแล้วก็จัดแต่งทรงผมอีกสักหน่อยเพื่อความสวยงาม อ่า ลองดูหน้าดูนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ตาปือกันเลยทีเดียว ก่อนโรงเรียนว่ายน้ำคุณพ่อก็ต้องมากระตุ้นให้น้องหนูตื่นอีกหน่อยกลัวจะไปหลับในกลางสระว่ายน้ำ เฮ้เฮ้เฮ้ตื่นหน่อย เรามาเริ่มเรียนกันได้เลยนะครับ คลาสนี้จะเป็นคลาส private ส่วนตัวสำหรับโนโหนมากๆเลยนะครับ มีคุณครูคอยสอนถึงสามคนด้วยกันนะครับ สระน้ำที่นี่เป็นระบบสระน้ำแบบเกลือด้วยนะครับ มีของเล่นต่างๆ คอยหลอกให้สโหนตีขาและว่ายน้ำนะครับทำให้สโหนอยากมาเรียนตลอดเลยนะครับ ก่อนตัดสินใจมาเรียนว่ายน้ำที่นี่ คุณพ่อสังเกตเห็นโนโหนไม่ชอบเวลาอาบน้ำ มีอาการร้องงอแงเวลาโดนน้ำ จึงตัดสินใจหาโรงเรียนว่ายน้ำให้โนโหนครับ ต้องขอขอบคุณโรงเรียนสอนว่ายน้ำ Baby Swimming สาขารามคำแหง หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ทำให้โนโหนไม่กลัวน้ำและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนี่เองนะครับ